สวดสวดดังๆครับ โอ้หนักหัวบ่อีหล่ะ
นักอยู่จ้ะอันนักนี่บ่ปานไหนจ้ะแต่อย่างมันหลุด
ยังไม่หลุดขอบคุณครับขอบคุณแม่นาครับ
เซาเพิ่นมานะ ขอบคุณค่ะ
โอเค โอเคครับฮะอ๋อตอนนี้เหรอ ตอนนี้แม่สลายบอกว่าน้องเคสกับพี่บัวลงมาหาแม่หน่อย
ห้าร้อยใบ
ห้าร้อยใบ ขออนุญาตพี่น้องช่วงพักเบรกไฮแดนเซอร์เปลี่ยนชุดช่วงนี้ ขออนุญาตไปหาอีแม่คอยครับ วันนี้แม่สลายเดินทางมาจาก พัทยาครับ วันนี้มาให้กำลังใจลูกเต้าคือเก่า แม่จ๋า
จักแสนแม่จักแสน
เอาเท่าไหร่แม่ถามน้องเคสว่าเอาเท่าไหร่
สองร้อยก็ได้แม่แต่ว่า
สองร้อยพ่อ
แต่ว่า จ้ะ ของแม่ไก่ร้อยหนึ่งแม่สลายร้อยหนึ่งนะคะหนึ่งร้อยใบนะคะสำหรับ อ่า
สองร้อยใบ
บอ จะโอ้เห็นนับพนักงานบ่ครบพนะ
ญาติบ่ครบ
อ่าแม่ไก่กับแม่สลายคนละหนึ่งร้อยใบสำหรับบัตรนะคะแม่แม่เพิ่นเหมาบัตรนะคะ
เพิ่มเติมค่ำคืนนี้แม่สาลายและแม่ไก่อีกคนละหนึ่งร้อยใบครับบวกเพิ่มในค่ำคืนนี้อีกสองร้อยใบครับ
แม่แต่ว่าเจ้าภาพเฟอร์นิเจอร์ยังยังอยู่เด้ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจครับขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับที่ ดูแลพวกเรามาอย่างดีครับ โอ้โอ้โอ้ลูกสาว ขึ้นก่อนได้ป่ะนี่ โอ้ มันเราเครียดขึ้นแล้วเข้ามือนี่ พิเศษจากแม่ไก่แล้วก็แม่สาหร่ายนะครับ มามาเอล่ะ ทั้งปีนขึ้นทั้งเหยียบตีนสินเจ้าของ โอ้ สองร้อยใบเพิ่มเติมค่ำคืนนี้ ขออนุญาต
มวนตอนนั่นน่ะเนาะ
มวนต่อกับผลงานเพลงนี้ผู้ใดขอมากกว่าเพลงนี้
เพลงนี้ น่าจะแม่ไก่ขอมานะคะ
แม่ไก่ใช่ไหม แม่ไก่
มันแม่แดงกับแม่ไก่เนี่ยนะจ๊ะขอมาเพราะว่ามันขอมาสามเพลงนะคะ
แม่นบ่ครับ
เดี๋ยวต้องรอเบิ่งในไลฟ์คำขึ้นนี้นะคะ
หนึ่งผลงานเพลงแรกตามคำขอขอหอมก่อนแปลงภาพ นานนับปีที่พี่นี้จากบ้านนา คิดเห็นแต่หน้าสาวธิดาคือเฝ้าคำ
จริงบ่น้อที่กล่าวว่าคิดถึงสาวอยู่น้ำพี่นำบ่แม่นมาต้มมาคำให้สาวคลำเจ็บช้ำอุรา
บ่ฮักอายก็บ่ว่า บ่เอาอายก็บ่ว่า บ่ลืมคำมั่นสัญญา จะหวนมาแต่งงาน
เจอหน้าก็ว่ารักรัก รักจนพักพี่ก็ว่าหวาน จะนับไม่นานน้ำตาลจะบอกว่าโห
เจอ ชั่วนานาปีพี่นี้รอเอวคม ห่างงานจะขอชื่นขอชม ให้อายพี่ลมสิได้บ่นา
บ่ได้ดอกพี่มันบ่ดีแม่น้องสิดา ให้คอยถึงวันวิวาห์ก่อนคุณอาค่อยเจือนละมุน
ขอหอมแก้มสักนิด ขอจุ่มพิษคงสิบ่มองมน
ไม่เอาน้องอายผู้คน
ใครเขาจะสนเล่าคนดี
อย่าเฝ้าทิ้งสุขก่อนห้ามน้องความไว้ก่อนคุณพี่
กอดหน่อยหอมนิดนะคนดี
ขอนู่นขอนี่ผู้ชายอะไร
เจ้าคงจะไม่รักพี่
หรือพี่สิ
แต่
แต่งอนจริงนะผู้ชาย
ก็อยากเล่นตัวกับเขาก่อนทำไมล่ะ
สัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆ สัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆ
สัญญา ถอดเสียผ้าแล้วบัดนี้เสียตัวน้อยมันแตก ขอหอมแก้มสักนิด ขอจุ่มพิษคงสิบ่มองมน
ใครเขาน้องอายผู้คน
ใครเขาจะสนเล่าคนดี
อย่าเฝ้าทิ้งสุขก่อนห้ามน้องความไว้ก่อนคุณพี่
กอดหน่อยหอมนิดนะคนดี
ขอนู่นขอนี่ผู้ชายอะไร
เจ้าคงจะไม่รักพี่เกียรติคนที่พี่สิขอหนีเจ้าไป
แต่งอนจริงนะผู้ชาย
ก็อยากเล่นตัวกับเขาก่อน ทำไมล่ะ
สัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆ
สัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆสัญญาได้ไหมจะหอมน้องเบาๆสัญญาอยู่ล่ะ
สัญญาได้ไหม
ยุ่งบ่ให้ไตไล่บ่ให้ตอม เลี้ยงดูเป็นอย่างดี
ว่าจังไหนแม่
เอาไปเลี้ยงเป็นลูกเด้ไม่ได้เอาไปเลี้ยงเป็นเมียเด้ สวัสดีครับขอบคุณผลงานเพลงตามคำขอขอบคุณกำลังน้ำใจนะครับจากแม่แม่หนาเวทีในค่ำคืนนี้แล้วกันนะครับเหมาบัตรเพิ่มจากแม่ไก่กับแม่สาลาอีกคนละหนึ่งร้อยใบเนาะบัดนี้ส่งต่อความสุขในช่วงของทีมงานในช่วงแรกในค่ำคืนนี้ครับเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้องน้ำหวานกัญญารัตน์ครับ
ค่ะ